สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื้อหาในการพยากรณ์ของคลิปนี้นั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ไฮไลท์คำทำนายเฉพาะราศี สอง เราจะดูดาวจรว่าจะส่งผลกับดวงชะตาอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และ สาม ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งวาสนา การงาน การเงิน และความรัก มาดูกันเลยครับ
สรุปคำพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษ เรื่องวาสนาวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน ถึงจะเหนื่อย แต่ก็อยากออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพ หลังวันที่ เก้า ไปแล้วจะเกิดเรื่องปุบปับ เช่นเจ็บป่วยเล็กน้อยแบบกระทันหัน ในเรื่องการงานนะคะ เป็นดาวเสาร์ก็ต้องเหนื่อยต้องเครียดและอดทนกว่าจะสำเร็จลงได้เรื่องการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบถาวร ต้องทำเรื่องใหญ่ๆจึงจะได้เงิน ส่วนเรื่องความรักให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาของคนรักจะมีปัญหา จะมีความรักเข้ามาหลายคนนะคะ ทั้งคนในเครื่องแบบ คนช่างพูดช่างเจรจาแต่ก็ไม่น่าเชื่อถือ และก็มีทั้งคนหล่อคนสวยเจ้าแผนการ ให้ระวังนะคะ กระแสส่วนใหญ่ที่ผิดเพี้ยนจะมาส่งผลกับความรักของเราได้
ช่วงเวลาของการพยากรณ์ในคลิปนี้คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้จะมีดาวที่ยกย้ายราศีอยู่ สาม ดวง คือ หนึ่ง ดาวอาทิตย์ยกวันที่ สิบเจ็ด สอง ดาวศุกร์จะมีการยก สอง ครั้ง คือเดินเร็วมาก เพราะตามปกติดาวศุกร์จะยกเดือนละ หนึ่ง ราศีเท่านั้น แต่ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะยกในวันที่ สี่ และ ยี่สิบแปด นะครับ และ สาม ดาวเกตยกในวันที่ เก้า ดาวเกตจะยกทุกๆ สาม เดือน เดินคงที่เสมอ ไม่มีการมนหรือการพัก ดาวเกตยกทีไรก็ต้องระวังเรื่องการป่วยกระทันหัน ป่วยแบบไม่ซีเรียสมาก หรือการป่วยที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ส่วนในรายละเอียด วันเดือนปีและเวลาที่ดาวยกย้ายราศี ทีมงานได้เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้ว ท่านที่สนใจก็สามารถกดพอสและดูรายละเอียดตามรูปได้เลยนะครับ เมื่อเราดูเรื่องดาวยกกันไปแล้ว ต่อมาเราจะมาพิจารณาการโคจรผิดปกติของดาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนกัน ดาวที่เดินวิปริตนั้นในช่วงเดือนนี้มีถึง ห้า ดวง นับว่ามากเลยทีเดียว เพราะดาวที่เดินตรงเสมอมีอยู่ สี่ ดวง คืออาทิตย์ จันทร์ ราหู และเกต ส่วนดาวที่เดินวิปริตได้นั้นมีอยู่ หก ดวง และในเดือนนี้เดินตรงตามปกตินั้นมีอยู่แค่ดวงเดียว คือดาวอังคาร ส่วนที่เหลือนั้นวิปริตไปถึง ห้า ดวง คือ หนึ่ง ดาวพุธเดินพักมนและกลับมาเป็นปกติในวันที่ ยี่สิบห้า สอง ดาวศุกร์เดินปกติไปจนถึงวันที่ สิบสอง แล้วก็จะเดินเสิร์ชยาวไปจนถึงปีหน้า สาม ดาวพฤหัสมน แล้วก็จะเดินพักยาวไปจนถึงปีหน้า สี่ ดาวเสาร์พักและมนไปจนถึงสิ้นเดือน และ ห้า ดาวมฤตยูพักมาตลอดตั้งแต่เดือนก่อนไปจนถึงปีหน้าเลย รายละเอียดเกี่ยวกับวันเดือนปีและดาวที่เดินวิปริตผิดปกตินั้น ทีมงานได้แสดงมาไว้ในรูปนี้แล้วนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดกันได้เลย จากข้อมูลดาวยกย้ายราศีบวกกับดาวเดินวิปริต ทีมงานจึงได้ทำกราฟิก โดยให้เลขในแนวนอนเป็นวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนแนวตั้งนั้นจะเป็นดาวต่างๆ เราจะใช้สัญลักษณ์เลขไทยแทนดาว นั่นคือ หนึ่ง เลขไทยดาวอาทิตย์ สี่ เลขไทยดาวพุธ หก เลขไทยดาวศุกร์ เก้า ดาวเกต ห้า ดาวพฤหัส เจ็ด ดาวเสาร์ และศูนย์เป็นดาวมฤตยูเรียงตามลำดับ แถบสีๆที่เห็นในกราฟนั้นแสดงการเดินของดาว สีฟ้าเป็นการเดินปกติ สีเหลืองเป็นการเดินช้าหรือหยุดนิ่ง สีแดงเป็นการเดินถอยหลัง และสีเขียวเป็นการเดินเร็วผิดปกติ ส่วนลูกศรจะชี้บอกในวันที่ดาวยกย้ายราศีนะครับ แล้วเรามาอธิบายกัน เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน ดาวพุธเดินวิปริต หมายถึง วาจาคำพูดนั้นเชื่อถือไม่ได้ หรือการเจรจาตกลง จะกลับกลายไม่รักษาคำพูด จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพุธจึงกลับมาเดินปกตินะครับ ต่อมาคือดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความปรารถนา เงินทอง การวางแผน เมื่อศุกร์เดินเสริฐก็จะเร็วและแรงผิดปกติ นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นไป ส่วนดาวใหญ่คือพฤหัสเสาร์และมฤตยู จะมนและพักตลอดทั้งเดือน จึงน่าจะเกิดความแปรปรวนอย่างมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัสคือเรื่องเกี่ยวกับวงการคุณธรรม ศาสนา การศึกษา และการพิพากษา ในวงการเหล่านี้จะเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้น ดาวเสาร์คือความรอบคอบ อดทน และการตัดสินใจครั้งใหญ่ โทษทุกข์ทั้งหลายจะกลับกลายวิปริตไป สุดท้ายดาวมฤตยูเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมเก่า ตามมาติดๆ ว่องไวรวดเร็วเหมือนติดจรวดนำวิถี ไม่มีพลาดเป้ากันเลยทีเดียว ดาวก๊กวิญญาณที่โยกถึงกันมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ยังคงส่งผลดีต่อเนื่อง จนกว่าดาวเกตจะยกออกไปในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาววิญญาณที่กล่าวถึงนี้คือมฤตยูและเกตที่ราศีพฤษภโยกถึงดาวพฤหัสที่ราศีกรกฎ ทั้งสองช่องนี้จึงได้รับการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ และได้ประสบความสำเร็จตามที่ควรจะเป็น สองช่องนี้ถ้าไปตรงกับเรือนชะตาใดของลัคนาก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ พอถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมษ ก๊กวิญญาณก็จะหายไป ดังนั้นหลังจากวันที่ เก้า จึงต้องใช้สติกันให้มากๆเลยนะครับ ในส่วนแรกที่กล่าวมานี้คือภาพรวมของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายน ส่วนต่อไปจะเป็นรายละเอียดของแต่ละราศีไปดูต่อกันเลยนะครับ
ในตอนนี้จะเป็นการดูดาวจรกับเรือนชะตาเราก็มาไล่ทำนายไปทีละดาว สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษอาทิตย์จรเข้าภพปัตตนิวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนได้ทำเนียบนิดคนรักคนสนิทคนรู้ใจก็ให้เกียรตินับถือเราแต่ก็ไม่มากนักหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วอาทิตย์ไปยกเข้ามรณะไม่มีทำเนียบก็ระวังจะมีคนนินทาว่ากล่าวทำให้เราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อมาดูดาวอังคารนะคะอังคารจรเข้าภพมรณะได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติอังคารตกมรณะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าเพราะว่าทำงานมามากแล้วทำจนเมื่อยจนเหนื่อยอ่อนเพลียจนไม่อยากจะทำหรือมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลก็เป็นไปได้ค่ะต่อมาดูดาวพุธนะคะพุธจรเข้าภพปัตตนิไม่มีทำเนียบดาวพุธเดินพักนะคะตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนทำให้การพูดการเจรจาตกลงกับคนรักคนสนิทหรือว่าหุ้นส่วนตกลงกันไม่ได้ไม่คุ้มค่าหรือถ้าตกลงกันได้แล้วก็กลับคำเชื่อถือไม่ได้ต่อมาหลังวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้านะคะอาทิตย์หนึ่งดาวพุธเดินมนการเจรจาพูดคุยกับคนรักคนรู้ใจยังคงมีปัญหาล่าช้าไม่ได้ผลตามที่ตกลงกันดาวพุธจะกลับมาเดินปกติในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปจากนั้นจึงได้เวลาที่จะเจรจาตกลงกับคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะคุยในช่วงปลายเดือนจึงเป็นไปด้วยดีเจรจาแล้วได้ผลคุ้มค่าและก็ทำได้ตามที่ตกลงกันต่อมาเรามาดูดาวพฤหัสนะคะพฤหัสจรเข้าภพพันธุได้ทำเนียบมหาอุดพฤหัสเดินมนไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนทำให้เจ้าชะตาไม่อยากเข้าหาผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ไม่อยากเข้าหาคนที่มีความรู้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะต่อเนื่องกันมาเพราะว่าพอเข้าไปหาแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยเหลือพอหลังจากวันที่เจ็ดไปแล้วพฤหัสเดินพักไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะผู้ใหญ่ที่ไม่ให้ความช่วยเหลือเรานะตอนนี้ก็บิดเบี้ยวแล้วใช้หลักการที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่ส่งผลอะไรกับเรามากนะคะถ้าเราไม่ขวนขวายพยายามเข้าไปหาก็ไม่เกิดปัญหานั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์จรไปตกอริถึงวันที่สี่พฤศจิกายนได้ทำเนียบนิดโคจรปกติศุกร์นั้นเป็นความคิดภพอริก็คือปัญหาอุปสรรคทำให้เราคิดมากกังวลถึงสิ่งที่จะเป็นปัญหาหลังจากวันที่สี่ถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนศุกร์จรไปเข้าภพปัตตนิไม่มีทำเนียบและโคจรเสริฐจนถึงออกจากสิบสองพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนช่วงนี้เราจะมีความรักคิดถึงคนรักคนรู้ใจเป็นความรักแบบรวดเร็วและพิสดารมีความรักที่ไม่เหมือนคนอื่นพอวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะศุกร์ยกไปเข้าภพมรณะได้ทำเนียบประและโคจรเสริฐความคิดเรื่อง in love ก็จะหายไปละเรากลับมาวิตกกังวลในสิ่งที่เสื่อมโทรมลงคิดมากเช่นเงินที่ลดลงความรักที่เสื่อมถอยลงหรือสุขภาพที่ไม่ค่อยดีกำลังเสื่อมลง แล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้คิดอะไรไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะว่าศุกร์เดินวิปริตค่ะต่อมาเรามาดูดาวเสาร์และราหูคู่มิตรนะคะร่วมราศีกุมเป็นภพลาภะเสาร์ได้เกษตรแล้วก็ราหูได้เกษตรปกิณโชควันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนเสาร์ยังถอยหลังนะคะเสาร์พักเราก็มีเค้าลางว่าจะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ยังไม่เห็นชัดเจนนะคะเสาร์พักนี่ยังดูไม่ออกพอวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเสาร์มนนะคะอันนี้ก็คือเห็นชัดมากขึ้นละแต่ก็ยังต้องรอความยิ่งใหญ่ที่จะสำเร็จได้ทำให้เจ้าชะตารู้สึกช้าและไม่ค่อยจะได้ผลต่อมาเรามาดูดาวเกตนะคะเกตจรเข้าภพกดุมภะไม่มีทำเนียบตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าพฤศจิกายนช่วงต้นเดือนการเงินจึงดีนะคะเงินไม่มีหมดเพราะว่ามีบุญคือดาวเกตช่วยไว้พอเงินจะหมดก็มีคนมาช่วยพอถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะเกตก็จรมาเข้าภพตนุนะคะอันนี้ไม่มีทำเนียบเวลาเกตมาก็ต้องระวังพวกเหตุสุดวิสัยหรืออาจจะเจ็บป่วยเล็กน้อยแบบกระทันหันขึ้นมาได้ต่อมาดาวสุดท้ายนะคะดาวมฤตยูจรเข้าภพกดุมภะและโคจรพักมฤตยูเข้าการเงินการเงินก็จะเปลี่ยนแปลงอาเพศไปไม่เหมือนเดิมนะคะหมายความว่าคนที่เคยมีเงินมากก็จะกลายเป็นน้อยคนที่เคยมีน้อยก็จะมีเงินมากการพยากรณ์ด้วยดาวจรและเรือนชะตาก็ครบทั้งสิบดวงตามที่กล่าวมานี้นะคะต่อมาเรามาดูดาวจรที่โยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณในวันที่หนึ่งถึงเก้าพฤศจิกายนส่งผลถึงท่านที่มีลัคนาราศีเมษอยู่ในภพกดุมภะและพันธุจึงทำนายว่าการเงินที่เจ้าชะตาขนขวายพยายามกำลังจะประสบผลสำเร็จดีเป็นทั้งเรื่องเงินทองและบ้านช่องทรัพย์สินทั้งหมดก็จะได้ผลดีและแคล้วคลาดปลอดจากภัยอันตรายและอุปสรรคต่างๆตอนนี้เราก็มาพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจนะคะคือเรื่องวาสนาการงานการเงินและความรักสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องวาสนานะคะวันที่หนึ่งถึงเก้าไม่มีดาวจรที่ลัคนาอังคารเจ้าเรือนเกษตรจรไปตกมรณะทำให้ต้องคิดถึงเรื่องสุขภาพมากเป็นพิเศษถึงแม้ว่าจะเหนื่อยล้าแต่ก็อยากจะลงมือปฏิบัติการนู่นนี่นั่นเรื่องสุขภาพพอหลังวันที่เก้าพฤศจิกายนไปแล้วนะคะมีพระเกศจรเข้ามาทีนี้ก็จะแอคทีฟเลยเกิดเรื่องปุบปับกระทันหันโดยมากเป็นเรื่องสุดวิสัยหรืออาจจะเป็นความเจ็บป่วยเล็กน้อยแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ต่อมาเราดูเรื่องการงานนะคะไม่มีดาวจรที่ภพกัมมะก็ใช้วิธีดูดาวเจ้าเรือนเกษตรคือพระเสาร์โคจรพักและมนอยู่ในภพลาภะหมายความว่าเราจะต้องเหนื่อยในเรื่องงานนะคะต้องทุกข์ต้องอดทนกว่าจะสำเร็จสำเร็จได้ยากและก็ดูเหมือนว่าความสำเร็จนั้นยังต้องรอต้องล่าช้านะคะเพราะว่าเสาร์นั้นยังเดินวิปริตจึงยังไม่สำเร็จในตอนนี้ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินนะคะวันที่หนึ่งถึงเก้าพฤศจิกายนมีเกตและมฤตยูอยู่ในภพการเงิน การเงินเข้าๆออกๆแบบตามบุญตามกรรม คิดอย่างหนึ่งได้อีกอย่างหนึ่งทำงานอย่างหนึ่งหวังจะได้เงินแต่ไปได้เงินจากอีกทางหนึ่งแบบนี้เป็นต้น หลังจากวันที่ เก้า พฤศจิกายนไปแล้วนะคะ ดาวเกตยกออกไป การเงินก็กลับมาอึมครึมตามเดิมเพราะเหลือแต่มฤตยูดวงเดียว ต้องทำเรื่องใหญ่ๆจึงจะได้เงินทำเรื่องเล็กน้อยไม่ค่อยได้ผล การเงินภาพรวมจึงมีความเปลี่ยนแปลงไปแบบไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกค่ะ ต่อมานะคะเรื่องความรักวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายนนะคะมีอาทิตย์และพุธเดินพักอยู่ที่ภพปัตตนิ ต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาของคนรักนะคะ จะพลาดและส่งผลเสียขึ้นมาได้ วันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน มีดาวศุกร์เดินเร็วๆเติมเข้ามานะคะ หมายความว่าเรื่องความรักนี่มีหลายคนหลายเรื่อง ทั้งอาทิตย์หมายถึงเป็นคนในเครื่องแบบ พุธหมายถึงคนที่พูดเก่ง แต่พุธวิปริตก็คือเป็นคนที่พูดจาแปลกๆและกลับกรอกในช่วงนี้ และดาวศุกร์หมายถึงเป็นคนหล่อคนสวยนะคะ เป็นคนเจ้าคิด เป็นคนเจ้าแผนการ พอหลังวันที่ สิบเจ็ด ไปแล้วนะคะ อาทิตย์ยกออกไป ทีนี้ก็จะเหลือแต่ สี่หก นะคะ สี่หก เดินวิปริตด้วยอยู่ในภพปัตตนิ ก็คือพุธนั้นมนและพัก ส่วนศุกร์นั้นเสริฐนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องระวังเรื่องกระแสคนส่วนใหญ่ที่ผิดเพี้ยนนะคะ จะมากระทบกับความรักของเราก็เป็นไปได้
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ